เออโยกโยกโยกสวย โยกสวยโยกโยกสวยโยกโยก
สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะ
โยกสวยโยก
ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ
โยกหน่อย ยกไปยกไป ยกไปยกไปยกไป
อ่ะเต้นโชว์ เต้นโชว์
สูง ยกสวย ยกสูงเลยมาสูง สูงยกไปเลยไหมสูง
อันไหนสวัสดีครับก่อน
ครับสวย
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห สวัสดีเราจังเลย
ครับสวยไหมไหมสวยครับสวยครับผมครับผมั
สวัสดีคร บ โอ้โห มีงอขาด้วย
กล้วยแม่กินหน่อย
เอาอะไรนะ
เป็นตะลุก
แคนตาลูปนะคะ วันนี้ ก็ได้ปอกแคนตาลูปไปให้น้องภูนะคะ ไหนไม่กินกับพี่น้ำฝนบอก ไป ไปหาพี่น้ำฝนกัน กินไหมนี่ มาให้พี่น้ำฝนกินด้วย โอ้โห เอาถือเอา ไปไป ไป โอ้หิวหิว หิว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  อ่า อาบน้ำเสร็จก็มากินแคนตาลูปนะคะ โอ้ย อร่อย อร่อย ป้าพี่น้ำฝนไหมทำใหญ่แท้ เอาล่วงล่วงล่วง จะเท่าพี่แล้วน้องภู น้องภูได้กินไหมนะอ้ำโอ้อร่อย นี่ก็ได้ปอกแคนตาลูปนะคะไว้ให้น้องภู โอ้ย เอา โอ้โหแย่งแย่ง หวงหวงของกินจับไม่ได้สักที โอ้ยจะเอาเข้าปากก็หลุดออกเนาะ อืม แย่งกันแล้วทีนี้สองพี่น้อง โอ้โห น้องภูบอกอร่อยมากเลยครับแคนตาลูป หวานฉ่ำเลยใช่ไหมน้องภู
น้อยน้อยน้อย
น้อยน้อย <laughs> กะละมัง โอ้อืม อร่อย อร่อย ดูพี่ พี่ก็ไม่เบานะ พี่น้ำฝนเนี่ย โอ้โห น้องได้ <laughs> น้องภูมือเหนียวจังเลย
แล้ว
หมดเลยอ่ะขอบคุณครับก่อน
ผมครับเลยสวย
ขอบคุณครับ
ครับสวย
โอ้โห น้องภูชอบมากเลย แคนตาลูป ดูเมล็ดดิติดเต็มมือน้องภูเลย อือหือ
สวย
อาบน้ำเสร็จก็ได้มากินของอร่อยนะครับ อาจ้าสวยก่อนพี่น้ำฝน
สวยครับสวย
จ้าสวย
สวย
โอ้ เก็บเก็บ โอ้โห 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 น้องน้องน้องหาของกินในปากพี่แล้ว ทำไมน้องภูตัวดำจังเลยอะ มีอะไรไหมอยู่ในปากพี่น้ำฝน ผมขอกินหน่อยครับ หมดแล้วพี่น้ำฝนเดี๋ยวเอามาให้ใหม่ เอาเอาเอา หาหาโอ้ยแซ่บหลาย แคนตาลูปแซ่บหลาย อ่ะเต้นโชว์หน่อยเร็วเต้นโชว์ปิดคลิปก่อนเร็ว หมดอย่าง โอ้เล็กๆชิ้นเล็กๆก็จะเอาด้วยแล้วนะ โอ้หาหาหาโอ้
เอาเลย
หมดแล้ว อันไหนเต้นโชว์หน่อยเร็ว
มันดีดิ อายกเลย อายกสวย
อ่ะยกหน่อยยกหน่อยเลยโอ้โหสวัสดีอย่างเดียวเลย
เต้น เดี๋ยวมาไหม เต้นเต้นสวย เต้นนะยกเต้นเต้นสวยแล้วจะยก
โอ้โห โอ้โห
ยกขาได้ยกนี่ยกขานี่เอ้ยยกขาไม่ได้สวย
เต้นกินลำกินใช่ไหมนี่
ยกไปยกไปยกยกเลยยกยก
ถึงกับเต้นกินลำกินเลย
ยก ยกไปยกไป
เอ้าเอ้าสู้เขาลูก
ยกไป ยกไป ยกไปยก
สุดหล่อสุดหล่อ
เออยกไปยก
อ่ะขอบคุณคร
เออขอบคุณครั
บโอ้โหเก่งๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องภูเงินด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บอืมครับสวย ครับสวยผสมครับ ครับผม